สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเกาคุงเนาะวันนี้ผมจะไม่ได้มาแชร์ trick ในเกม Roblox หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เกี่ยวกับเกม แต่ผมนะครับจะมาพูดถึงในการ live stream ของผมนะครับ ซึ่งเกิดอุบัติเหตุขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ ผมจะต้องย้ายมาอยู่ที่หอนะครับ ซึ่งเน็ตหอนั้นค่อนข้างที่จะ เอ่อใช้งาน ในการ live stream นั้นค่อนข้างยากมากนะคะ เพราะว่าไม่สามารถไลฟ์สดได้เลย แต่มันสามารถเล่นเกมได้ปกตินะครับ ซึ่งเหตุผลที่ผมมาพูดในวันนี้ก็คือ เผื่อบางคนบอกว่า เอ้ยทำไมอยู่ดีๆ ถึงเลิกไลฟ์ไปทำไมไม่อัปเดตอะไรเลยตั้งแต่วัน เอ่อ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์อะไรแบบนี้เนาะ โอเค ผมก็จะมาพูดให้ชัดเจนในคลิปนี้นะครับว่า ผมจะยังไม่ได้เลิกไลฟ์นะครับ แต่ผมจะหยุดชั่วคราวเพื่อให้เน็ตนะครับกลับมาเหมือนเดิม และเมื่อเน็ตกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ ผมจะ live stream เหมือนเดิมทุกวันนะครับ แต่ระหว่างที่ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ผมก็ยังเล่นเกมได้ ใครที่อยากเล่นกับผมนะครับ ก็ให้เข้าไปที่หน้า YouTube หลัง Twitter นะครับ จะมีรูปโลกสีดำนั่นก็คือ Discord นะครับของเกา ทุกคนสามารถเข้าไปจอยในกลุ่มนะครับ เพื่อมาร่วมเล่นเกมกับเกาได้ นะครับ อืม ส่วนถ้าไม่ได้ไลฟ์สดแล้วล่ะ ก็จะอัดคลิปลงให้ทยอยลงให้นะครับ ส่วน เอ่อวันเสาร์เกานั้นกลับบ้านนะครับ ก็สามารถไลฟ์สดได้ปกติเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะเหลือการไลฟ์สดนะครับ แค่วันเดียวคือวันเสาร์เนาะ เอ่อแล้วก็รอจนกว่าเน็ตนั้นจะพร้อมนะครับ เราถึงจะกลับมาไลฟ์นะครับ เอ่อทุกวัน เนาะตามนี้ก็หวังว่าทุกคนจะยังไม่ทิ้งเกาไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วล่ะ ขอเล่นเกมสนุกนะครับ บ๊ายบาย